ครับเอ่อชื่อธนโชติวิสุทธิสมานครับ ชื่อเล่นชื่อเดียครับ เป็นนักศึกษา CSI รุ่น สิบหก ครับ เอ่อทำสื่อออนไลน์ครับอ่าฮะก็ชื่อ AomMoney ครับ อ่าแล้วก็มีสื่ออีกหลาย ๆ ตัวเลย เอ่อไปรู้จักพี่คนหนึ่งฮะแล้วเขาแนะนำว่าคอร์ส CSI แบบดีมากครับอ่าฮะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนให้มาลองเรียนดู ครับ ก็คือพี่พี่ท่านนี้คือเขาแนะนำบอกว่าให้ให้มาลองเรียนดูเลยแล้วเขาก็ส่งโปสเตอร์มาให้ เขาเป็น CSI รุ่นสิบ สิบสี่ ครับ ก็ CSI อะครับเราเรียนเรื่องการลงทุนหลากหลายรูปแบบมาก แล้วก็แต่ละแต่ละครั้งเนี่ยก็คือมีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญถนัดแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันทำให้เราเห็นภาพรวมในในในเรื่องการลงทุนที่กว้างมาก แล้วก็แต่ละครั้งที่เรียนเนี่ยก็คือสอนโดยผู้เชี่ยวชาญที่ถนัดในแต่ละเรื่องจริงๆ ก็ได้ทั้งรู้ทั้งภาพรวมแล้วก็ลึกสามารถไปศึกษาต่อยอดได้ในอนาคตครับ ก็คือเรื่องของความหลากหลายและความลึกตรงนี้แหละครับที่ได้พูดไปก็คือว่า ได้ได้เข้าใจว่าโอเคการลงทุนมันมีเอ่อ perspective ไหนบ้างใช่ไหมฮะแล้วก็แต่ละอันก็ได้รู้เชิงลึกด้วย เพื่อเอาไปต่อยอดได้ในอนาคต สังคมดีมากฮะเซอร์ไพรส์มากที่คือตอนแรกคิดว่าคอร์สมันจะเป็นคอร์สแบบเรียนแล้วจบ ครับแต่ว่าพอมาเรียนปุ๊บแบบมีการมี networking มี community ที่แบบช่วยเหลือแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันต่อฮะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่แบบมีนัด meeting มี การพูดคุยกันตลอดเวลาเลย ครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่ ที่เห็นว่า สิบหก รุ่นคือแบบยังมี contact ทั้ง สิบหก รุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่าหายากมากครับ ก็ถ้าสนใจเรื่องการลงทุนนะฮะแล้วก็มีพอมีพื้นฐานมาบ้างเนี่ยผมว่ามาเรียน CSI ได้เลย เพราะว่ามันก็คือครบทุกเรื่องที่ควรจะต้องรู้จริงๆนะครับ ครับผม